ห้องน้ำของโรงเรียนสอง เก้า เก้า ทำไมช่วงนี้ไอชิมันดูซึมไป ไอชิ ต้องทำหน้าซึมซึม ทำหน้าซึมซึมเอาใหม่น้ำของโรงเรียนสอง ไอ้เจ้า ทำไม ช่วงนี้ ไอชิมันดูแปลกๆซึมๆไปอ่ะ ไม่รู้ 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 ไอชิมันเป็นอะไรทำทำไมถึงซึมๆน่ะ ชิ เป็นอะไร อืมแต่เขาต้องการความตลก มันเป็นอีห้องน้ำบ้านั่นเหรอ เก้าไปเช็คกัน เออลืมไปนี่หว่าว่ามันจะมาตอนเย็นน่ะ เดี๋ยวไม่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  เก้า ไอชิมันเป็นอะไรไปอ่ะ ทำมันต้องซึมซึมด้วย ทำไมมันต้องซึมเราเหมือนมันอยู่ในภาวงอ่ะ ไอปีศาจ
มันอาจจะติดอยู่ในพะวงผีก็ได้
ไม่แต่ ห้องน้ำนั้นผีมันจะมาตอนแค่ตอนเย็น ไอชิ มันหายไปไหน ยังไงกูก็จะต้องยังไงเราก็ต้องเอาให้เพื่อนเรารอดมันคือเพื่อนสนิทของเรา เดี๋ยว เจ้า ไอ้เจ้า เหมือนเห็นอะไรบางอย่าง ไอ้เหี้ย เฮ้ย ซวยแล้วใครวะน่ะ ทำไมมัน เจ้าชายกูคิดว่ามันแปลกๆเลย เข้าไปดิ เอ้าไอ้วา วากับเก้ามาทำไมอ่ะ เดี๋ยว เอ้า เจ้าชายอยู่ไหนเล่าแล้วไอ้วาก็ด้วย อ๋อมันไปยืนอยู่ตรงนั้น เก้า ไอ้เอาเอากล้องไปใกล้ๆเขาค่ะ ทำอะไร กูไม่กลัวหรอกแล้วมันก็บอกไหนบอกว่าไม่ เอ้าเก้า ทำไมหลอกแกล้งกันอย่างนี้แล้วก็ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลย แล้วเมื่อกี้คืออะไรอ่ะ อืม เก้าหญิงถืออะไรอ่ะขอดูหน่อย
ผลกีวีน่ะ ฉันหวังว่าฉันจะเอาไปทดลองเรื่องกีวี
ไม่หรอก ไม่ได้ถ่ายวันนี้ ชิ ไอ้ไอ้กันไม่ได้ ชิอยู่ไหนอ่ะ ชิ ว่าแต่ชิไม่ได้อยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอแล้วมาอยู่ตรงนี้ได้ไง เก้า
เลือดกูอยู่ที่เดิมกูนึกว่ากูจะแพ้แล้วโดนลิงตบอีกทียังไม่แตกอ่ะ
ไปเถอะ เดี๋ยว เชื่อเลย โอ้ยค่ะ ขอครบวงมาไม่ออก เก้า มาชิไปเช็คที่ห้องน้ำกันสิ ขอนั่งรออยู่ตรงนี้นะ เอาถือกล้อง
ยำยำยำ
อะไรอ่ะถือกล้อง
เงาอะไรน่ะ ใส่รองเท้าแป๊บ
ไปไปไปไกล เดี๋ยวเจ้าชายอย่าเพิ่งไป นายเห็นนั่นไหม ในกระจก
เหมือนฉันเห็นเงาอะไรในกระ
ตาฝาดหรือเปล่า เฮ้ย
เฮ้ย อะไรล่ะไอ้
อะไรอ่ะ อย่าคิดมาก
อะไรเนี่ย น่ากลัวไปไหม